สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุไฟนะคะ ไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ หมอมินอ่านทางเป็นทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ และอีกอย่างไพ่นี้มันเป็นพลังงานรวมล้วนๆนะคะ มินไม่อยากให้คุณเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นว่าเป็นเรา รับชมอย่างมีวิจารณญาณนะคะ อันนี้เป็นฝั่งคุณ อันนี้เป็นฝั่งเขานะคะ คนที่ส่องได้คือคนต้องจบไปแล้ว เพราะว่าคลิปก็บอกอยู่ว่าส่องคนรักเก่า หรือคนใดที่รักๆเลิกๆ อันนี้ก็แปลว่าเก่าได้นะคะ ส่องได้เช่นกัน มาดูกันนะคะฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งคุณค่ะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจ มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แต่ว่าคุณก็ยังแอบรอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไป รอคนต่างชาติ รอคนต่างอายุได้ด้วยนะคะ บอกธาตุก่อนเนาะ ไนท์ถือถ้วยกับหนึ่งถ้วยก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่ คิงถือถ้วยก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล The World ต่างชาติแดนไกลนะคะ บางคนคบกับคนต่างชาติ คนแดนไกลก็ได้นะคะ ต่างอายุกันได้ด้วย สองไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการรอคอย รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไป หรือบางคนถือสองช้อยอยู่ในมือนะคะ Judgment เป็นไพ่ของเวรกรรม เป็นไพ่ของวิบากกรรมนะคะ กรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำเรานี่แหละค่ะ ทำดีไม่ดีมันก็ย้อนหาเราเป็นย้อนสอนเสมอถูกไหมคะ คิงถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ สิบถ้วยตรงเนี้ย ไพ่แห่งครอบครัว Temperance ชาวธนูลัคนาธนู The Empress นะคะ ความรักของคุณ ไพ่นี้เป็น vice versa ได้นะคะ มาดูฝั่งเขาบ้าง ฝั่งเขาห้าถ้วยนะคะ เป็นอาการบ่งบอกของคนที่ The Tower นะคะ ทำอะไรพัง ความรู้สึกพังนะคะ ห่างออกใครออกมา หกเหรียญ หนึ่งเหรียญธาตุดินกับพฤษภมังกร Emperor นะคะ ฝั่งเขาเป็น Emperor ฝั่งคุณเป็น Empress ฝั่งเขาสามไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาเดี๋ยวมินดูให้นะ แต่ตอนนี้หมอคิดว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่ห่างกันไป ถ้าคุณยังมีจิตนะคะ ที่นึกถึงกัน คิดถึงกัน เคยเป็นครอบเป็นครัวกันมาก่อน ครึ่งหนึ่งของพวกคุณยังอยู่คนละฝั่ง แต่พวกคุณยังโหยหากันและกัน มันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป เมื่อพวกคุณไม่มีกันและกันนะคะ พอไพ่เมเจอร์ชุดใหญ่ขึ้นมาคือจักรพรรดินีกับไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ สามไม้เท้า ตอนนี้คุณนิ่ง คุณเงียบนะคะ เขาก็เช่นกัน รอข่าวสารรอการติดต่อก็ได้หรืออยู่ไกลกันนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา มีการเริ่มต้นใหม่ มีบางคนได้มาขอโอกาสนะคะ ในอนาคตไพ่นี้สามารถโดดไปได้ สามสี่ เดือนนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ มีคน คุณยังถือเขาไว้อยู่ในมือนะคะ หนึ่งเหรียญ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา หนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่ บางคนไปเริ่มต้นใหม่กับคน คนอื่นไปแล้วนะคะ ถ้าบางท่านรอคนเก่า แต่บางคนมีโอกาสได้กลับมา ถ้าคุณเป็นครอบเป็นครัว บางคนไปเจอคนที่มีเจ้าของ มีครอบมีครัวก็ต้องต่างคนต่างแยกย้ายต่างนิ่งกันไป บางคนความรักอยู่ไกลกัน นะคะ ทำ balance บางคนความรักอยู่แดนไกลนะคะ อายุต่างกัน มันเป็นการจบบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนการ balance นะคะ ความรักที่เราอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบเข้าใจ บางคนมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณนะคะ ฝั่งเขายังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงคุณ ยังรอวันที่จะกลับมาเขาบอกหกเหรียญ ความรักที่ผ่านมาเป็นความรักที่ไม่ไม่เท่าเทียมนะคะ เขาบอกว่าไปสลับกันเอาเองก็ได้นะคะ มีคนที่เป็นผู้ให้นะคะ เห็นไหมให้ก็ให้ฝ่ายเดียว ส่วนคนรับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวมันไม่เท่าเทียมกัน หรือมีคนแบ่งใจไปให้คนอื่น แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณรอวันที่จะกลับมารอวันที่จะหวนคืน มันรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ของเขา เดี๋ยวมินดูให้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อ่า อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ของธาตุไฟนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ความรักอดีตที่ผ่านมาธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง เก้าไม้เท้านะคะ ความรักนี้มันเคยมีความสุข มันเคยอยู่กันเป็นครอบครัว หรือคบกันมานาน มีความสุข มีอะไรร่วมกันนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้เท้านะคะ อาจจะมีบางอย่างเพราะหน้าที่ เพราะการทำงานเลยอยู่ไกลกัน เลยอยู่ห่างกัน ไพ่พวกนี้ หรือว่ามีคนใหม่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ สี่เหรียญ ความรักนี้มันเหมือนมีคนที่รู้สึกอยากจะหันมามองตัวเอง รักตัวเองมากๆ หรือมีบางคนที่รักแต่ตัวเอง อืม ไม่ใช่หรอก ชาวกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ คนต่างชาติ คนแดนไกล คนต่างอายุค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ของการ balance หยินและหยาง ขาวดำด้วยค่ะ เป็นความหมายที่คนเรารักกันได้ด้วยความต่างแหละค่ะ เพียงแต่เข้าใจกัน บางคนอยู่ไกลกัน เราทำให้ความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะงาน เพราะหน้าที่ เพราะอะไรต่างๆ ทำให้คุณรู้สึกเหงาก็ได้ค่ะ ห้าเหรียญ รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา รู้สึกว่าความรักมันไม่เติมเต็ม ห้าไม้เท้า มันเป็นความรู้สึกที่เรา ความคิดเห็นบางอย่างที่เราไม่ตรงกัน คนหนึ่งอยากจะไปซ้าย คนหนึ่งไปขวาน่ะ เห็นไหม หรือมีคนเข้ามางัดข้อ มีคนใหม่เข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ และบางทีอาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้อง หรือว่าพวกคุณเนี่ยแหละค่ะที่เป็นปัญหาเรื้อรังกันมานานเนาะ มันแก้ไม่ได้บางอย่างที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ เจ็ดดาบ มีความระแวงเมื่อไกลกัน ความระแวงก็เข้ามาเยือน <laughs> นะคะ หรือเคยเจ็บเคยเสียใจนะคะ เคยมีปัญหาเรื่องการแอบทำอะไรลับหลังกัน ความเชื่อใจเลยไม่มีปัญหามาเลย เดิมๆซ้ำๆนะคะ เป็นคน ดาวอังคารนะคะจรอยู่นะคะ ระวังนะ เกิดอาการทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจผิด หรือไม่ไปโป๊ะแตกอะไรบางอย่างที่ผ่านมาก็ได้ นะคะ Justice มีคนที่อยาก ต้องการเรื่องหย่าหรือเปล่าคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ Justice คืออยากได้ความยุติธรรม อยากได้ความชัดเจน หรือมีบางอย่างที่ชาวธาตุไฟอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บ มาดูที่ว่าคนรักของคุณ คนที่จบไปแล้ว หรือรักๆเลิกๆนะคะ ส่องได้เหมือนกันนะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างธาตุไฟ ควีนถือเหรียญนะคะ เห็นไหม คุณกับเขานะคะ มันมีอะไรที่อยู่กันคนละฝั่ง แต่ว่ามันก็ประจบพบเจอกัน มันก็ประจบทำให้เรารักกันได้ พวกคุณอาจจะนิ่งต่อกัน มีทิฐิ มีอีโก้ก็ได้นะคะ หรือพวกคุณยังโหยหากันและกัน ยังคิดถึงกันอยู่ก็ได้นะคะ จิต จิตใจลึกๆนะคะ เขาคิดยังไงคุณอีกหนึ่งถ้วย เขาคิดว่าคุณมีคนใหม่หรือเปล่า หรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณนะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างหรืออะไรบางอย่างที่มันพัง นะคะ เขาเสียใจทำถ้วยล้ม เขายังคิดถึงคุณนะคะ ยังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงสิ่งที่ผิดพลาดมาน่ะ เขาคิดยังไงกับคุณอีก เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงสิ่งเก่าๆ วันเก่าๆที่เคยมีร่วมกันหนึ่งเหรียญ เขาคิดว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่มีแต่ให้เขา ให้เงิน ให้เวลา ให้คุณค่า ให้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าคุณเงียบไปหายไปหรือเปล่านะคะ เขาคิดถึงว่าคุณเคยให้เขาเนาะ ให้เงิน ให้เวลา ให้อะไรหลายๆอย่าง offer อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือตอนนี้คุณนิ่ง คุณเงียบไปหรือเปล่า นะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุม มีคนโดนเท มีคนทิ้ง หรือไพ่นี้คือการ เห็นไหมคะ อ่านตามรูปหน้าไพ่นะคะ ก็คือมีการอธิษฐาน มีการขอพรให้ได้เจอกันนะคะ เด็กถือดาบ ธาตุลม ตุลกุมเมถุน มีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวนะคะ หรือเขายังแอบสืบแอบส่อง แอบมองคุณอยู่ เขาอยากกลับมาคราวนี้ เพื่อเอาชนะใจคุณ เป็นหกไม้เท้าไพ่ใต้สำรับนะคะ คนที่จากคุณไป หรือคนที่ห่างคุณไปอยากย้อนกลับมาเหมือนดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่ที่สดใส เขายังมีความฝัน ยังมีพลังใจ ยังมี ยังคิดว่ามีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ วันหนึ่งต้องได้กลับมาเคลียร์ใจกับคุณ ต้องได้กลับมาร่วมกัน อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ความคิด เดี๋ยวมินดู action ดีกว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ กง ไพ่ ไพ่ กรรมจักรนะคะ หรือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา อะไรที่ใช่ก็จะหมุนกลับมานะคะ อะไรที่ไม่ใช่มันก็ต้องเปลี่ยนผ่าน มันต้อง move on ชีวิตนะคะ The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างอายุคนต่างศาสนาได้ด้วยนะคะ Temperance อ่า ไม่ใช่นะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ Justice ชาวตุลลัคนาตุล Queen ถือถ้วย สิบไม้เท้า ไนท์ถือถ้วย Empress เด็กถือไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ บางคนมีทั้งคนเก่านะคะ กลับมาขอโอกาส บางคนมีทั้งคนใหม่ นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเข้าใจคุณมาก ถ้าคุณรอใครเกิน หก เดือนไปแล้ว หนึ่ง ปีก็แล้วนะคะ แล้วแต่บาง บางท่านเนาะนะคะ อาจจะ แล้วแต่จิตใจของบางคน มินว่าคุณจะเจอคู่ที่เป็นโซเมท คนที่มีอะไรคล้ายกับคุณ คนที่คุณ นะคะ อาจจะพบกันเพราะว่า เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะคะ คุยกันติดต่อประสานงาน แล้วจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนที่เป็น Emperor กับ Empress ที่ไพ่คู่กัน คนที่จะมีความเท่าเทียมกับคุณ คนที่พรหมลิขิตนะคะ คนโสดค่ะ คนโสด อ่า คลิปคนโสดหมอไม่ทำแล้วนะ หมอจะอ่านให้กับไพ่ตรงนี้ด้วยค่ะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณ Emperor กับ Empress เห็นไหมคะ ที่มินดูให้นะคะ คนที่ชะตาต้องกัน คนที่มีความเท่าเทียมกับคุณ คนที่พรหมลิขิตมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่พวกนี้อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันคุยปรึกษาหารือและเข้าอกเข้าใจ อาจจะเป็นคนต่างชาติ คนแดนไกล คนต่างอายุ อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความเข้าใจกัน แต่หมอว่าบางคนถ้าเป็นคู่กันแล้ว คุณจะย้อนกลับมาเห็นไหมคะ ขอโอกาสมีทั้งคนเก่านะคะ มินบอกเลยมีทั้งคนใหม่บางคนนะคะ คนใหม่ที่รู้สึกดีมากๆเข้าใจ คนเก่าที่คุณเคยรอคอยและผูกพันก็ย้อนกลับมาด้วย ทีนี้มันอยู่กับชาวธาตุไฟแล้วค่ะว่าจะเลือกอะไรความสุขเราทั้งชีวิตนะคะ เลือกสิ่งใดคือเลือกสิ่งที่ เราทั้งทุกคนก็อยากเลือกสิ่งที่ถูกต้องและทั้งที่หัวใจเรารักนั่นแหละค่ะ แต่คุณก็ต้องมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเนาะนะคะ แต่เลือกได้แต่อย่าไปเลือกคนที่มีเขามีเจ้าของแล้วนะคะ มีแฟนแล้ว เราต้องเลือกคนที่โสดนะคะ ความสัมพันธ์ที่เรา รักกันนะคะ เรารักเขา เขาก็รักเรามีความเท่าเทียมกันนะคะ ไพ่บอกมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวมินจะไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า ไพ่จะแนะนำคนธาตุไฟยังไงบ้างสองคนรักเก่านะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิบเหรียญ อ่า หนึ่งดาบ Judgment นะคะ สิ่งต่างๆใดๆแล้วค่ะ เนื้อคู่ คู่บุญ นะคะ คู่กัน อ่า เขาเรียกว่าคู่กัลยาณมิตรดีกว่าค่ะ เพราะว่าไพ่นี้ก็คือคนที่เคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมาจะมาปรากฏทำให้คุณนะคะ ได้ลงตัวนะนะคะ เป็นคู่กัน ทุกอย่างมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ คุณจะตัดจบคนที่ไม่ชัดเจนนะคุณ คุณจะเจอคนที่เรารักเขาและเขาก็รักเรา เรามีอะไรที่ อยู่ด้วยกันได้นะคะ ด้วยความสุขเนาะ เขาจะให้ความสุขความรักกับคุณ แต่ถ้าคนไหนคือคนที่ใช่แล้ว คนที่ห่างกันไป มีโอกาสได้ย้อนกลับมานะคะ มีโอกาสได้ตัดสินใจเคลียร์อะไรปัญหาบางอย่างและเข้าใจกันมากขึ้น ถ้าพวกคุณยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ มินมินจะบอกเลยว่า ธาตุไฟนะคะ มินดูทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็มันจะบอกวันที่ด้วยว่าถึงวันที่นั้นเท่าวันที่นี้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงแบบมีค่าครูนะคะ นะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้มินก็เขียนไว้หมดแล้วค่ะ ค่าครูเท่าไหร่แล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ แล้วก็ถ้าเข้ามาจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ ว่าวันนั้นเวลานี้มีคิวว่าง ถ้าคุณนะคะ รอได้เพราะบางช่วงอาจจะมีคิวยาว บางช่วงก็สั้นนะคะ คุณรอได้คุณก็โอนจองนะคะ แล้วคุณก็ต้องเพื่อถึงเวลานัดก็ต้องพร้อมที่จะดูด้วยนะคะ โอเคไหม ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ